สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีในการดูนะครับ เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์วัดหูกวางนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ว่ากันว่านะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ปลูกเสกด้วยนะครับ สาเหตุที่เรียกว่าเหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นรูปเหมือนพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ จะคล้ายๆนะครับ หลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับ และมีลักษณะเป็นตัวอุอย่างนี้ทุกองค์ พระนะครับจะเป็นการเทหล่อแบบระฆังหลังค้อนครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับ จะมีการแต่งตะไบทุกด้านนะครับ มีรอยแต่งตะไบเก็บงาน ลึกเข้าไปลึกๆนะครับ จะเป็นลักษณะรอยเลื่อย โค้งตามลักษณะแม่พิมพ์ของขอบพระแคบบ้าง ตัดกว้างบ้างนะครับ เป็นงานเลื่อยมือโบราณนะครับ เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะเนื้อทองเหลืองครับ เราสังเกตเห็นแทบจะไม่เห็นรอยเม็ดเบ้าเลยนะครับ หรือมีอาจจะติดน้อยมากนะครับนะ พระที่ห้อยใช้มาครับ เนื้อวันนะนะครับ จะออกเป็นจ้ำเขียวๆ เห็นไหมครับ รอยหลุมพวกนี้นะครับ เกิดจากนะครับ การเดือดของเนื้อโลหะเวลาเทเข้าในตัวแม่พิมพ์นะครับนะนะครับ หรือตัวหุ่นเทียนเราจะเห็นนะครับนะนะครับ รอยเดือดพวกนี้ครับ พระหล่อโบราณต้องมีนะครับ หลุมเล็กหลุมใหญ่นะครับนะ ต้องมีนะครับนะ เวลาผ่านการใช้เราจะเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนรอยตามุ้งครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยสาๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นจุดๆๆๆดำๆนะครับ คือคราบเขียวพวกนี้จะเป็นคราบเขียวที่ติดยังยังไม่นานไม่กี่ปีนะครับนะ อีกหนึ่งจุดนะครับ ผมให้ดูนะครับ ลักษณะการแทงตะไบ การแทงนะครับ จะเป็นแทงแบบธรรมชาติ จะมีโค้งออกซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ แต่ลักษณะเบอร์ตะไบเราเห็นไหมครับ นี่คือเบอร์ตะไบนะครับ ประมาณปี สองสี่แปด กว่า เราเห็นไหมครับ นะครับ เบอร์ตะไบจะเป็นลักษณะนี้ ร่องจะไม่เสมอกันนะครับ ถ้าแต่งตะไบแล้วมีร่องร่องเสมอกันหมดเก๊นะนะครับ เห็นไหม จะมีร่องเล็กร่องใหญ่ร่องบางนะครับ เบอร์ตะไบโดยรวมครับ เห็นไหมครับ ใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับ หลายๆพันถึงหลักหมื่น
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ